สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาที ถึง สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ วันนี้กระผมนพดลแพทย์ประเสริฐ เป็นผู้ดำเนินรายการครับ ก่อนอื่นขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการ ได้แก่ โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณภรณีไพบูลย์เลิศ คุณบุษราเรืองแสง อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีมากมายเหลือคณานับ ขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านครับ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนั้น มีการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา ถึง สิบห้านาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยง จะมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการท่านผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากท่านสนใจ เชิญติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด หรือท่านที่จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ ก็ติดต่อได้ที่ มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ โดยแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิ จะจัดส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้ท่านถึงบ้าน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ นอกจากนี้ ท่านยังสามารถเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube โดยพิมพ์ชื่อของท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิตการมณี จะมีคลิปใน YouTube ต่างๆมากมาย ให้ท่านเลือกรับฟังได้ตามอัธยาศัย หากท่านที่มีข้อสงสัยใดๆ ติดต่อได้ที่กระผม นพดลแพทย์ประเสริฐ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง หก ห้า ธรรมนิยายชุดพระอภิธรรมนำชีวิต ประพันธ์โดยก้าวประดล บทที่หนึ่ง จิตตปรมัตถ์ ตอนที่ยี่สิบสี่ ปิดช่องกรรม ความเดิมตอนที่แล้วนายศิลป์เจ้าของธุรกิจพันล้าน ผู้ค้นหาความสงบของจิตใจ ได้รับการชี้แนะจากภิกษุอาวุโสบุญฤทธิ์ในเรื่องปรมัตถธรรม การสนทนาดำเนินมาจนถึงเรื่องอเหตุกจิต ซึ่งได้มีการกล่าวถึงการรับอารมณ์ทางทวารต่างๆ อันเป็นผลมาจากวิบากของกรรมที่เคยทำไว้ นอกจากนี้ ได้มีการพูดถึงเรื่องการให้ผลของกรรม ที่เห็นเพียงแต่การให้ผลณปัจจุบัน หากแต่บุคคลธรรมดาทั่วไป ไม่สามารถทราบได้ ว่าผลของกรรมที่กำลังให้ผลอยู่มีเหตุมาจากอะไร เมื่อไม่ทราบถึงที่มา ก็ย่อมมีความไม่เข้าใจ เมื่อไม่เข้าใจก็ไม่เกิดศรัทธา และไม่ยอมรับวิบากกรรมที่กำลังปรากฏ เมื่อไม่ยอมรับ จิตใจก็จะเป็นทุกข์ได้ง่าย และขาดปัจจัยที่จะพึงเจริญโยนิโสมนสิการ พระอาจารย์ครับ ที่บอกว่า เราลืมกรรมแต่กรรมไม่เคยลืมเรา นั่นหมายความว่าอย่างไรก็ตาม กรรมย่อมตามมาให้ผลอยู่ดี ไม่ว่าช้าหรือเร็ว แต่ว่าโยมเคยทราบมาว่าปัจจัยในการให้ผลของกรรมบางอย่าง เราก็สามารถควบคุมเปลี่ยนแปลงมันได้เช่นกัน เรื่องนี้ถูกต้องหรือไม่ประการใดครับ มีข้อสังเกตอยู่นะโยม ถึงแม้ว่ากฎแห่งกรรม จะไม่มีข้อยกเว้น แต่ก็มีหลายกรณี ที่ผู้รับผลของกรรม อยู่ในที่ที่มีปัจจัยไม่ครบ หรือกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง ส่งผลให้ปัจจัยในการรับผลของกรรม เกิดการเปลี่ยนไป ยกตัวอย่างเช่น คนที่จะโดนโกงเงิน หากเขาเป็นผู้มีปัญญา มีความระแวดระวังรอบคอบ ในการที่จะทำสัญญาทำการค้าขาย หรือแม้แต่ให้ผู้อื่นหยิบยืมเงิน เขาย่อมมีการป้องกันการสูญเสียทรัพย์สินไปโดยไม่ควร เช่นคนที่ค้าขาย ก็เน้นรับเงินสด งดเงินเชื่อ คนที่ทำสัญญาทางการค้า ก็มีที่ปรึกษาด้านกฎหมายในการช่วยตรวจสอบสัญญา และมีข้อกำหนดชัดเจน ในกรณีเกิดความผิดพลาด หรือโดนอีกฝ่ายหนึ่งโกง เช่นนี้แล้วก็เท่ากับว่าบุคคลนั้นปิดช่องทางการให้ผลของกรรมในขณะนั้นไปได้ชั่วคราว แต่อย่างไรก็ตาม กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ เมื่อวิบากนั้นไม่สามารถให้ผลได้ในการปัจจุบัน มันก็จะย้อนมาให้ผลในการถัดไป เมื่อใดก็ตามที่ปัจจัยแห่งการให้ผลนั้นประชุมรวมกันครบ สรุปก็คือ หากเรามีปัญญาพิจารณารอบคอบ ก็อาจเป็นเหตุให้ปิดช่องทางการให้ผลของกรรมได้ในชาติปัจจุบัน ถูกต้องแล้วโยม แต่ถึงอย่างไรเสียก็ต้องไปรับผลในการถัดไปอยู่ดี ครับผม ผมอุตส่าห์ดีใจที่อาจจะมีช่องทางที่จะเลี่ยงไม่รับผลของกรรมได้ แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นอยู่ดี จะไม่ต้องรับผลของกรรมมีอยู่กรณีเดียว คือโยมต้องปรินิพพาน โห เป็นเรื่องยากมากๆเลยครับพระอาจารย์ งั้นโยมก็ขอแก้ขัด โดยใช้ปัญญาที่มีปิดช่องทางการให้ผลชั่วคราวไปก่อนแล้วกันครับ มันดำรงรักษาศรัทธาในพระธรรมและปรมัตถธรรมไว้ แล้วโยมก็จะถึงจุดหมายที่ไม่ต้องรับผลของกรรมใดๆในที่สุด สาธุครับพระอาจารย์ พูดถึงเรื่องการกระทำที่ทำให้ปัจจัยของการทำให้วิบากเปลี่ยนไป นอกจากจะเป็นเรื่องการปิดช่องทางการให้ผลแล้ว ในกรณีตรงกันข้าม หากบุคคลขาดความเข้าใจในเรื่องกรรมและผลของกรรม ก็อาจจะกระทำสิ่งใดๆ ที่เป็นการเปิดช่องในการรับผลกรรมได้เช่นกัน เป็นอย่างไรหรือครับพระอาจารย์ ขอพระอาจารย์ได้โปรดเมตตายกตัวอย่างด้วยเถิดครับ เคยมีโยมผู้หญิงคนหนึ่ง ล่าสุดเขามาปฏิบัติธรรมที่วัดนี้ แล้วก็มาศึกษาพระอภิธรรม เขาเล่าให้อาตมาฟังว่า เมื่อตอนสมัยที่เข้าทำงานใหม่ๆ ที่บริษัทมีกฎอยู่ว่าห้ามพนักงานผู้หญิงตั้งครรภ์ หากตรวจพบว่าตั้งครรภ์จะถูกเชิญให้ออก พ้นจากสภาพการทำงานทันที ในสมัยนั้นกฎหมายคุ้มครองแรงงานยังไม่ดีเท่าสมัยนี้ ปรากฏว่าโยมคนนี้ พบว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์อ่อนๆ หลังจากที่เข้าทำงานไปแล้ว แล้วก็เป็นการตั้งครรภ์แบบไม่ได้ตั้งใจ โยมคนนี้จึงตัดสินใจทำแท้ง หลังจากนั้นเป็นต้นมา เจ้าตัวก็มีแต่ความไม่สบายใจ แล้วยิ่งได้ฟังธรรมะจากบางแห่ง ที่กล่าวว่า กรรมของการทำแท้ง ย่อมทำให้ตกนรกในชาตินั้นเป็นแน่ เพราะเป็นกรรมหนัก พอยิ่งรู้แบบนั้น จิตก็ยิ่งคุ้นคิดและเศร้าหมองลงเรื่อยๆ วันหนึ่ง โยมผู้หญิงคนนี้ได้มาพบกับอาตมา ก็ถามถึงข้อธรรมในประเด็นนี้ อาตมาจึงถามเขาไปว่า ทำไมถึงคิดว่าตนเองจะต้องตกนรกในชาตินี้ เพราะการทำแท้ง โยมศิลป์ หากโยมเป็นผู้หญิงคนนั้น โยมจะตอบอาตมาว่าอย่างไรหรือ โยมเห็นด้วย ที่ว่าการทำแท้งนั้นเป็นกรรมที่หนัก สามารถนำเกิดในนรกได้ครับ แล้วยิ่งถ้าครบองค์ปาณาติบาตด้วย ก็ยิ่งเป็นเครื่องยืนยันได้ว่า ได้ทำให้ชีวิตของคนตกล่วงโดยเจตนา มันก็ไม่แปลกนะครับ ที่โยมผู้หญิงคนนั้น กลัวที่จะต้องตกนรก ที่โยมพูดมาก็ไม่ผิด การกระทำปาณาติบาตโดยครบองค์ของกรรมบท ย่อมเป็นปัจจัยให้ไปเกิดในนรกได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะให้ผลในชาติปัจจุบัน อ้าวหรือครับพระอาจารย์ โยมยังคิดว่าถ้าทำขนาดนั้น อย่างไรเสีย เมื่อตายลงย่อมไปเกิดในนรกเป็นแน่ ไม่เสมอไปโยมศิลป์ การกระทำกรรมหนักอันเป็นเหตุทำให้ต้องตกนรกในชาตินั้น มีแสดงไว้เพียงอย่างเดียวคือ อนันตริยกรรมห้า อันได้แก่ ฆ่าพ่อ ฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์ ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิต และยุยงสงฆ์ให้แตกกัน เมื่อพิจารณาดูแล้ว การทำแท้งอยู่ในห้าข้อนี้หรือไม่โยม ไม่อยู่ครับ ไม่เข้าข่ายเลยครับพระอาจารย์ เช่นนั้นแหละ จึงไม่มีอะไรรับประกันได้ว่า การทำแท้งของโยมผู้หญิงคนนั้น จะทำให้เธอไปเกิดในนรก หลังจากตายลงในชาติปัจจุบัน หากแต่ถ้าโยมคนนั้นจะต้องไปเกิดในนรกจริง ก็คงจะมีเหตุปัจจัยมาจาก การที่เขาเอาแต่ครุ่นคิด หมกมุ่นเรื่องการทำแท้ง ครั้นเมื่อจะต้องตาย หากจิตยังเสพอารมณ์เรื่องนี้อยู่ ก็จะเป็นปัจจัยให้เกิดในนรกได้จากตรงนี้แหละ นั่นคือพอตายลง ก็มีการครุ่นคิดถึงผลของการทำแท้งเป็นอาสันนกรรม กลายเป็นว่าไม่ได้ลงนรกเพราะทำแท้ง แต่ลงเพราะเอาแต่คิดถึงเรื่องนี้จนวาระสุดท้าย ได้ความรู้เพิ่มเลยครับพระอาจารย์ กฎแห่งกรรมนี่เหมือนจะตรงไปตรงมา แต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้นเสียทีเดียว เป็นธรรมชาติที่มีความซับซ้อนเป็นอย่างยิ่ง ถูกต้อง พระพุทธองค์จึงตรัสว่า กรรมและการให้ผลของกรรมนั้นเป็นอจินไตย เป็นสิ่งที่ไม่ควรไปค้นหาหรือนำมาคิด หาต้นสายปลายเหตุ ผู้คิดพึงมีส่วนแห่งความบ้าเดือดร้อน แต่ในขณะเดียวกัน ความรู้ในเรื่องอเหตุกจิต ก็สามารถอธิบายเรื่องกรรมได้เป็นอย่างดีนะครับ ต้องเป็นคนที่มีปัญญานำไปพิจารณาแล้วต่อยอดได้เท่านั้นนะโยม ลำพังแค่รู้เรื่องอเหตุกจิต ยังไม่สามารถอธิบายกลไกของการให้ผลของกรรมได้ทั้งหมด เข้าใจแล้วครับพระอาจารย์ ในทางกลับกัน ในกรณีโยมผู้หญิงคนเมื่อกี้นะโยม หากเขาไม่มัวหมกมุ่นเรื่องผลของการทำแท้ง แล้วก็มาเจริญกุศลบ่อยๆ เช่นช่วยเหลือชีวิตสัตว์ ไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือแม้กระทั่งทำทานถวายบิณฑบาต ถวายสังฆทาน หรือปฏิบัติธรรม ศึกษาพระธรรมอยู่เนืองๆ ทำให้จิตส่วนใหญ่วนเวียนอยู่กับการคิดและการทำแต่กุศล หากว่าตายลงในขณะที่จิตยังอยู่กับกุศล ก็สามารถไปเกิดในสุคติได้เช่นเดียวกัน แม้ว่าในชาติก่อนจะทำกรรมเรื่องการทำแท้งมาก็ตาม คล้ายๆกับการปิดช่องการให้ผลของกรรมเลยนะครับ ถูกต้อง ถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านคือ เหมือนกับหนีกรรมได้หนึ่งชาติ แต่อย่างไรก็ตาม กรรมของการทำแท้งก็จะตามมาให้ผลอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นชาติถัดไป หรืออาจเป็นชาติอื่นๆ ทั้งนี้ก็อยู่ที่ว่า ผู้ที่ทำกรรม จะรับวิบากนั้นโดยความเต็มใจ แล้วไม่ผูกเวรต่อหรือไม่ แน่นอนว่าเมื่อเขาไปปฏิสนธิขึ้นในครรภ์ของมารดา ย่อมถูกทำแท้ง หรือไม่ได้รับโอกาสในการเกิดมา เช่นเดียวกับที่เขาเคยทำเอาไว้ กฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอจริงๆครับ แม้ว่าจะหนีหรือชะลอการให้ผลได้ แต่ก็ไม่ตลอดไป สุดท้ายก็ต้องรับผลของมันอยู่ดี เอาละโยม ก็ถือว่าในเรื่องของ อกุศลวิบากจิตเจ็ดนั้นครบถ้วนดีแล้ว ต่อไปก็มาดู อเหตุกะกุศลวิบากจิตแปดบ้าง จิตในหมวดนี้เรียกได้ว่าเกิดขึ้นเพื่อรับอารมณ์ที่เป็นวิบากของกุศล ซึ่งได้แก่อารมณ์ที่น่าปรารถนา ที่จะมาปรากฏตามทวารต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น คนที่เคยกระทำกุศลให้ทานไว้มาก ไว้ในชาติก่อน เมื่อมาปฏิสนธิในชาตินี้ ก็มักจะเกิดในครอบครัวของคนที่มีฐานะดี แวดล้อมไปด้วยความสะดวกสบาย และมีแต่อารมณ์ที่น่าปรารถนาน่ายินดี อยู่ในที่ที่สบาย มีอากาศเย็น สัมผัสอันอ่อนนุ่ม เห็นแต่ภาพที่เจริญตา ได้ยินแต่เสียงที่ไพเราะ ได้กลิ่นแต่กลิ่นหอมๆ และได้กินของที่มีรสชาติอร่อย เหล่านี้เป็นวิบากของกุศลที่จะมาให้ผล กับผู้ที่เคยทำเอาไว้ ไม่ว่าจะเต็มใจรับหรือไม่ก็ตาม แต่เนื่องจากอารมณ์ที่น่าปรารถนานั้น เป็นปัจจัยเบื้องต้นให้เกิดโลภะมูลจิต ซึ่งบุคคลผู้ได้รับกุศลวิบาก แต่ขาดการเจริญโยนิโสมนสิการ ย่อมทำให้เกิดโลภะมูลจิต กลายเป็นกรรมใหม่ทางมโนทวารขึ้นอีกต่อหนึ่ง การรับกุศลวิบากนั้น พูดให้เข้าใจง่ายก็คือ การกินบุญเก่า ในขณะที่กินบุญเก่า หากไม่มีโยนิโสมนสิการ ก็เท่ากับใช้บุญเก่าไป แล้วก็สร้างบาปใหม่เพิ่ม ฉะนั้นผู้ศึกษาธรรมะมาเป็นอย่างดีแล้ว จึงควรพิจารณา ในขณะที่ได้รับกุศลวิบาก ควรมีโยนิโสมนสิการ พิจารณาอารมณ์ที่ดีนั้นอย่างแยบคายเสมอ ในขณะเดียวกัน ก็พึงไม่ประมาท ไม่เอาแต่กินบุญเก่า แต่พึงสร้างกุศลสะสมบุญใหม่ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีปัจจัยครบถ้วน ที่จะสามารถเข้าถึงกระแสธรรม เอาละโยมศิลป์ ฟังมาถึงตรงนี้ โยมเห็นอะไรที่แตกต่างกัน ระหว่างอกุศลวิปากจิตเจ็ด กับอเหตุกะกุศลวิปากจิตแปดบ้าง อืม ที่เห็นได้ชัดๆเลยก็คือ จิตทั้งสองกลุ่มนี้ เกิดขึ้นเพื่อรับอารมณ์ที่แตกต่างกัน ในกลุ่มของอกุศลวิปากจิต รับแต่อารมณ์ที่ไม่ดี เป็นอกุศลวิบาก มีการส่งต่ออารมณ์ที่ไม่ดี และไต่สวนอารมณ์ที่ไม่ดีที่ได้รับมา ส่วนในกลุ่มของอเหตุกะกุศลวิปากจิต รับแต่อารมณ์ที่ดี ส่งต่ออารมณ์ที่ดี และไต่สวนอารมณ์ที่ดี มีจุดเดียวที่พระอาจารย์ยังไม่ได้แสดง นั่นก็คือ ทำไมสันติรณจิตของอกุศลวิบากจึงมีดวงเดียว และมีเวทนาเป็นอุเบกขา ในขณะที่สันติรณจิตของอเหตุกะกุศลวิบากมีสองดวง และมีสองเวทนา คือมีทั้งอุเบกขา และโสมนัสเวทนาครับ ดีมากโยมศิลป์ ช่างสังเกตดี เหตุที่เป็นเช่นนั้น เพราะในอเหตุกะกุศลวิบาก มีอารมณ์ที่น่ายินดีเกิดขึ้น และอารมณ์ที่น่ายินดีนั้น ก็มีทั้งที่น่ายินดีปานกลาง และน่ายินดียิ่ง เวทนาจึงมีทั้งอุเบกขา คือรับอารมณ์ และไต่สวนอารมณ์น่ายินดีปานกลาง กับอีกดวงที่เวทนาเป็นโสมนัส คือรับและไต่สวนอารมณ์ที่น่ายินดียิ่ง เช่นนี้แล้ว ทำไมในอกุศลวิปากจิต จึงไม่มีสองเวทนาบ้างล่ะครับ คือมีทั้งไม่น่ายินดีปานกลาง และไม่น่ายินดีมากๆ และเวทนาก็ควรจะเป็นอุเบกขา เวลาไต่สวนอารมณ์ที่ไม่น่ายินดีปานกลาง กับโทมนัส เวลาที่ไต่สวนอารมณ์ที่ไม่น่ายินดีมากๆ อันที่จริงก็ควรเป็นเช่นนั้นโยม แต่เพราะจิตที่จะมีเวทนาเป็นโทมนัสได้ ต้องเป็นจิตที่เป็นอกุศลชาติ นั่นคือโทสะมูลจิตเพียงอย่างเดียว พูดง่ายๆก็คือ ทั้งสองหมวด ทั้งอกุศลวิปากจิต และอเหตุกกุศลวิปากจิต ที่จริงควรมีแปดดวงเท่ากัน หากแต่ในอกุศลวิปากจิต ไม่สามารถมีดวงที่แปดได้ เพราะจะไม่ใช่จิตที่เป็นวิบากชาติ แต่จะเป็นอกุศลชาติแทน จึงใช้อุเบกขาสันติรณะไต่สวนทั้งอารมณ์ที่ไม่ดีปานกลาง และไม่ดีมาก ไปในดวงเดียวกันเลย แบบนี้นี่เอง นี่ถ้าไม่มีพื้นฐานความรู้ในเรื่องอกุศลจิตมาก่อน ก็จะไม่มีทางเข้าใจตรงนี้อย่างแน่นอน ถึงที่มาของการมีจำนวนดวงจิตในสองกลุ่มไม่เท่ากัน ถูกต้องแล้วโยมศิลป์ พระอนุรุทธาจารย์ ท่านมีปัญญาที่ลึกซึ้งเฉียบแหลมและมองการไกล จึงได้เรียงลำดับการศึกษาเอาไว้ตั้งแต่ต้น เพื่อให้ผู้ที่สนใจใฝ่ศึกษา ได้มีความรู้เป็นลำดับขั้น และสามารถเข้าใจธรรมะที่ลึกซึ้งขึ้นได้เรื่อยๆ ในชั้นที่สูงขึ้น สาธุครับ โยมศิลป์ อธิบายมาถึงตรงนี้ ไหนโยมลองสรุปให้อาตมาฟังหน่อยว่า สาระสำคัญของวิปากจิตทั้งสองกลุ่ม ในหมวดอเหตุกจิต ทั้งอกุศลวิปากจิตเจ็ด และอเหตุกกุศลวิปากจิตแปดนั้น มีอะไรบ้าง ขอรับพระอาจารย์ จิตทั้งสองหมวดนี้เกิดขึ้นเพื่อทำหน้าที่เหมือนกัน ในการรับอารมณ์ ซึ่งเป็นวิบากของกรรมที่เราเคยทำเอาไว้ แต่ต่างกันตรงที่กลุ่มหนึ่ง รับอกุศลวิบาก คือผลของกรรมชั่ว ส่วนอีกกลุ่ม รับแต่กุศลวิบาก คือผลของกรรมดี และวิบากกรรมดังกล่าว ก็คืออารมณ์ที่มาปรากฏตามทวารต่างๆ ได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกาย อันมีปสาทรูป เป็นวัตถุให้จิตที่จะรับอารมณ์เหล่านั้นอาศัยเกิด และเมื่อรับอารมณ์แล้ว ในขณะนั้นหากเป็นสี่ทวารแรก คือตาหูจมูกลิ้น จะมีเวทนาเป็นอุเบกขา เพราะเป็นการกระทบกันระหว่างรูปเบากับรูปเบา ยกเว้นกายทวาร ที่เป็นการกระทบกัน ระหว่างรูปเบากับรูปหนัก จึงให้เวทนาเป็นสุขหรือทุกข์ เมื่อรับอารมณ์ทางทวารแล้ว ก็จะมีสัมปติชนะจิตเกิดขึ้น เพื่อส่งอารมณ์ และไปไต่สวนด้วยสันติรณจิต ในจุดนี้หากเป็นฝั่งอกุศลวิบาก จะมีแค่อุเบกขาสันติรณจิตเพียงดวงเดียว และมีเวทนาเป็นอุเบกขา ไม่ได้มีอีกดวงไว้ไต่สวนอารมณ์ที่ไม่ดียิ่ง ซึ่งจะมีเวทนาเป็นโทมนัส อันจะทำให้ไม่สามารถสงเคราะห์ในจิตที่ทำหน้าที่เป็นวิบากได้ แต่หากเป็นอเหตุกกุศลวิบาก ก็จะมีสันติรณจิตสองดวง แบ่งเป็นอุเบกขาสันติรณะ เอาไว้ไต่สวนอารมณ์ดีปานกลาง และโสมนัสสันติรณะ ไว้ไต่สวนอารมณ์ที่ดียิ่ง ส่วนข้อคิดที่ได้จากจิตทั้งสิบห้าดวงนี้ก็คือ กรรมและผลของกรรม เมื่อมีอารมณ์อันเป็นวิบากมาปรากฏ เมื่อนั้น จงพึงใช้โยนิโสมนสิการ พิจารณาอารมณ์นั้น หาไม่แล้ว หากหลงโกรธไปกับอารมณ์ที่ไม่ดี ก็จะกลายเป็นโทสะมูลจิต หรือหากยึดติดในอารมณ์ที่ดี ก็จะกลายเป็นโลภะมูลจิต เป็นกรรมใหม่อีก ไม่จบไม่สิ้น ทั้งนี้การให้ผลของกรรมยังสามารถปิดช่องและเปิดช่องการให้ผลได้ แล้วแต่ปัจจัยที่มาประชุมกัน แต่สุดท้ายก็ยังต้องรับผลของกรรมนั้นอยู่ดี ไม่ช้าก็เร็ว โปรดติดตามธรรมนิยายชุดพระอภิธรรมนำชีวิต บทที่หนึ่ง จิตตปรมัตถ์ในตอนต่อไปได้ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอความสุขความเจริญ ความเป็นผู้มีปัญญาในธรรม แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ